ป่าเราทำอะไรเนี่ย
จะไปเปลี่ยนอาชีพแล้ว
เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
จะตักหินตักทรายขายแล้ว
เฮ้ย ตักยังไงนี่
เดี๋ยวก็ทำคุกกี้เดี๋ยววันนี้แหละ
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้โห
ป่าเราว่างไม่ได้ทำอย่างเดียว
ป่าเรานี่ไม่เคยอยู่นิ่งเลยเนาะ ดูสิ
ไปตักมันแล้ว
โอ้จะไปตักมันอยู่ลานมันนะ
ถอนมันห้องนี้
โอ้เอาลองหน่อยสิ
ลองอยู่ลองยังไม่ได้
เอาลองยกอ่ะ
ยังไม่ได้ต่อน้ำมัน
โอ้ยัง แม่ เอา โอ้ขึ้นไวโพดดู โอ้โห โอ้โหฝีมือป่าเหลานี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ขึ้นไวมาก เอา ฝั่งนี้ก็สตาร์ทครับ เอา เก็บเครื่องไม้เครื่องมือออกให้หมด วันนี้เราจะเป็นล่อง
ถึงรถพุ่งมาน่ะ
เอา ไปไหนนี่ เราจะไปส่งเจ้าน้องใหม่เสียเบียร์ครับที่อู่ช่างนกครับ ขึ้น700ไปเลยนี่ครับ แกไปยกอะไรนั่นนะ โอ้ โอ้ จะยกอะไรป๋า จะยกอะไรอ่ะ อ๋อลองดู ได้อยู่ได้อยู่ นี่นี่นี่ โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ครับ แล้วถ้าเจอคอกสูงอ่ะได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
ได้เนาะ
ขยับ
อ๋อ สุดยอดครับบาเรา ทำได้ทุกอย่างครับ ซ่อมเองอะไรเอง รถเกี่ยวก็ทำเองซ่อมเอง ยอดครับ พ่อกับลูก อ้าวเอ็งอยู่นี่ป่ะ เอ็งอยู่นี่ป่ะ เอา เอ็งนอนอยู่นี่ป่ะ
ไปนอนไม่เช้า
ฮะ
นอนไม่เช้า
โอ้
ดูหน่อยอยากได้ดูเอา เออไม่อยากได้ก็ไว้ที่ยกที่เรากิน
เอา
มีเยอะเราไม่ขี้เหนียวกับผมนี่ มาเอาเองตัวไหน
อันนี้ขโมยน้ำมันใช่ไหมเนี่ย ฮะซีเวีย
มาเอาไปส่งให้อยู่เรา
กะลอนหนึ่งก็ถึงหรอก
ว่าเนี่ยน่ะหมดไปเยอะๆเลยไม่เททิ้งอ่ะทิ้งได้ตั้งเที่ยวหนึ่งเลย
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า โอ้
เอาทำไมเอาออกให้หมดเลยเลย ทำไมน้ำมันสีม่วงอ่ะ
น้ำมันหมูเป็นงี้แหละ
นี่ดีสิบแน่นอนเลย ที่นี่ แค่น้ำมันมันไม่เดียวกันโง่
ได้
เที่ยวประสาทไหม
ไม่เกี่ยว ที่สิบนี่เลย แค่ประสาทน้ำมันต้องสีเหลืองหรือสีม่วง
อันนี้น้ำมันก๊าซ
ใช่ไม่ใช่น้ำมันเครื่องบินหรอก
ยังมาอยู่เอาเคนมันเยอะ เคน ในตัวเอง
อ๋อ
ไม่
มันพูดว่าอะไร เฮ้ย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  กระดาษไส้กระดาษไส้
หลายอย่างมันก็ตึงอีกเว้ยทำหมาก
นี่ มันโดนนี่หรือเปล่านี่ ขาตั้งอ่ะ
แหมขาดมันเป็นอย่างไรเนาะ
โดนไหมน่ะ โดน เอา โอ้ยทำไมไม่มัดไว้ดีๆ โอ้ย รถยางแพงไหม ใครขับขึ้น ฮะ เสียเบียร์แหละ
ดีในส้นมั้วะ
ไม่ติดล็อก เฮ้ รถมันจะได้ไม่เปื้อนครับ คนทำสีก็จะทำง่ายหน่อย แต่รถผมคงต้องได้ขับไปครับ <laughs> ไม่มีรถเทรลเลอร์เหมือนเขา ต้องล็อกนะครับ ล็อกหน้าล็อกหลังล็อกให้หมดล็อกโซ่ด้วย โอ้ได้เนาะรถพ่วงนะ จะล็อกตรงไหนนี่ ล็อกตรงไหน คัสซีเหรอ อ๋อล็อกอ้อมคัสซีไปโน่นนะ มีเทรลเลอร์ก็สบายแบบนี้แหละครับ อะไรๆมันก็ง่ายไปหมด นี่ ระบบยกดัมนี่เสียเบียร์มาต่อเองนะครับ เสียเบียร์ เทรลเลอร์เนี่ยใช้งานผิดประเภทหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ผิดประเภทหรือเปล่า เดี๋ยวเจอตำรวจถามว่าใช้งานผิดประเภทเนี่ย ตอบเขาว่าไงเนี่ย <laughs> คนได้ใช่ไหม ได้เหรอ เจอคลิปหนึ่งครับเขาบอก ไอ้รถป้ายเหลือง บรรทุกรถไถครับ เขาบอกใช้งานผิดประเภท อันนี้ป้ายขาว อันนี้ไม่ได้รับจ้างนะครับอันนี้ขนรถตัวเอง เนี่ย โอ้ถ้ามีเบลใหญ่ๆนี่อยู่เลยแหละ โอ้ เอ๊ะมันโดนในหม้อลมเนี่ย อันตรายนะ เสียเบไม่ขยับรถไปข้างหน้าสักหน่อยไหม
ถ้าอยากมัน
ฮะ มันโดนหม้อลมพอดีเลย น่าจะเปลี่ยนที่ล็อกนะ โอ้โห แจ๋วเลย อยู่ อันนี้เขาเรียกอะไร
ลอกล็อก
ฮะ
ลอกล็อก
รอกล็อก ทีมงานนี้ก็ใส่เสื้อทีมงานทุกคนนะนี่ อ๋ออันนี้ขี้ไก่ป๋าหลอดป๋าหลองไม่เกี่ยวนะเนี่ย ทีมงานขี้ไก่มาจากไหน ฮะ หลงทีมหรือเปล่า เรียบร้อยครับก็ เดี๋ยวเดินทาง
เดี๋ยว
หมดเท่าไหร่ปลาเล้านี่ไอชุดนี้
บอกไม่ถูกมันเราเก็บเอาเหล็กเก่าเหล็กเดิมทำ
โอ้เอาเหล็กเก่ามาทำ
ไม่ได้ซื้อใหม่ซื้อใหม่แค่แผ่น้เดียวกับกระบอก
โอ
หมดหมื่นกว่าบาทอยู่
กระบอกนี่เท่าไหร่กระบอกนี่
กระบอก4,000
4,000
3,800เลย
ตัวนี้นี่มันยกได้ประมาณสักกี่ตัน2 ตัน
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้
ตัน
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กลาง ไม่มีรถอะไรยกได้
500 โล500 โลถึงไหม
อยู่ประมาณนั้นเพราะว่าเรามันอยู่อย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวมันจะยกตูดดีเพราะว่าเราต้องหาที่ถ่วง เพราะว่าเราไม่ได้ทำที่ถ่วงเราแค่ ยกของจะเป็นเราแค่นิดๆหน่อยๆ 300 โล
อ๋อไว้ยกเหล็กเบาๆ
ถ้าเป็นอาชีพเราก็ต้องทำที่ถ่วงตูดอีก
ใช่ไหม
เนี่ย
เอาเดินทางได้ครับ ก็ระยะทางก็ประมาณสัก60 โล นี่ เสบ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 หู ไป เดี๋ยวตามไป ไป ออกตัวแรงไม่ได้ครับ เอาเจอกันที่บ้านช่างนก สวัสดีครับผม บ๊ายบาย